สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ KPIU Roadshow แนะแนวการศึกษาต่อประจำปีการศึกษา 2565 ค่ะ เลือกสาขาที่ใช่ คณะที่ชอบเพื่อตอบโจทย์อนาคตของทุกๆคนจ้า ขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนเลยนะคะ ที่นั่งอยู่ตรงกลางคนนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปริชาติสายจันดีค่ะ หรือว่าอาจารย์ลูกตาลนะคะ และ
ผมนายอิทธิฤทธิ์ศรีตำรวจครับพี่เทิดนะครับเป็นคนหล่อที่สุดในนิติศาสตร์กำแพงครับ
เอออะเติมมาเลยค่ะเคลมไปแล้วหนึ่ง
เคลมมาหนึ่ง ต่อไปนะคะพี่ไอซ์ค่ะจิรพัฒน์ชัยล้อมนะคะสวยที่สุดในนิติศาสตร์ค่ะ
อ่ะถ้าแกสองคนสวยสุดหล่อสุด ดิฉันเป็นอาจารย์ของสองคนนี้เองอ่ะได้ยินแล้วว่าเมื่อกี้เรากำลังพูดถึงโปรแกรมวิชาอะไรนะคะแน่นอนค่ะวันนี้เรากำลังจะนำสาระความรู้ดีๆในการศึกษาต่อโปรแกรมวิชา
นิติศาสตร์ครับ
นิติศาสตร์ค่ะ
โปรแกรมวิชานิติศาสตร์ค่ะอยู่ในคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะวันนี้นะคะเรามีรุ่นพี่เนาะมาเล่าบรรยากาศให้ฟังนะคะรวมถึงตัวอาจารย์ด้วยอาจารย์เป็นอาจารย์ สอนในโปรแกรมวิชานิติศาสตร์นะคะก็ยังไงก็เดี๋ยวเรามาท้าให้น้องๆทุกคนเนี่ยทำความรู้จักโปรแกรมวิชาของเรามากขึ้นกันดีไหมเราก็มาพูดคุยเนาะเล่าถึงบรรยากาศ
ดีครับดีดีดี
ดีค่ะ
ต่างๆในการเรียนกันแบบนี้เนาะอวยกันเข้ามาค่ะนะบรรยากาศของเราเป็นยังไงนะคะรายวิชาที่เรากำลังจะเรียนเป็นยังไงบ้างเนาะการฝึกงานเป็นยังไงกิจกรรมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ดีค่ะ อ่า
ได้ครับ
พี่เทิดกับพี่ไอซ์
ครับ
ค่ะ
ครับ
พี่เทิดกับพี่ไอซ์ใครจะเป็นคนบอกครูก่อนดีว่า ทำไมถึงเลือกเรียนนิติศาสตร์ใครก่อนดี
จะหาว่าโยนจะหาว่าอย่างนี้เอาพี่เทิดก่อนเลยค่ะ
เดี๋ยวจะหาว่าโยนอ่ะ
เดี๋ยวจะหาว่า
อย่าหาว่าโยน
ในฐานะเป็นสุภาพบุรุษ
ใช่ค่ะ
อ่ะลุยก่อนยังไงจ๊ะยังไงสิทำไมถึงเลือกเรียนโปรแกรมวิชานิติศาสตร์
เพราะว่าผมสนใจในเรื่องกฎหมายครับ
ตื่นนะเนี่ยดังๆเลยดิ
เออ
เอ
เออ
อนิดนึงนิดนึง
เออ
เอายังไงสิ
พอดีว่าผมสนใจในเรื่องกฎหมายครับเพราะว่าทางที่บ้านก็มีปัญหา ด้าน ธุรกิจอะไรเงี้ยครับ
อือหือ
แล้วก็มีหนี้เยอะแยะอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไม่มีทางออกที่จะ ไปแก้ไขมันนะครับแล้วเราก็ เป็นลูกครับก็อยากจะหาวิธีทางแก้ให้กับพ่อแม่อย่างเงี้ยครับก็เลยมาหา กฎหมายช่วยนี่แหละครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ยุติธรรมที่สุดแล้วครับ
อื
อืม
ม
คืออย่างงี้คิดเมื่อกี้แอบคิดได้โอเคในฐานะเป็นลูกถูกไหม
ครับ
เราก็อยากจะช่วยที่บ้านเพราะว่าอยากจะช่วยเคลียร์ปัญหาอะไรที่บ้านบ้างเนาะ
ใช่ครับ
ทำไมไม่ไปหาทนายความเลยอ่ะแล้วทำไมไม่ปรึกษาไปปรึกษาแบบ ศูนย์ดำรงธรรมหรือว่ายุติธรรมจังหวัดนี้ล่ะทำไมถึงเลือกที่จะมาเรียนเลยล่ะ
มันไม่หล่อครับ
เยี่ยม
อืมมันไม่รอ
มันไม่หล่อ
แล้วหล่อขึ้นนี่ไง
รอด
หล่อขึ้นพี่ไอ้หล่อไหมเพื่อนหล่อไหมคะ
แสงมาเลยแสงมาเลย
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า
ออลาพุ่งโอเค
ลาพุ่ง
อันนี้น่าจะเป็นเพราะที่พี่เธอตัดสินใจมาเรียนนิติศาสตร์เนี่ยเนาะน่าจะเป็นเพราะว่าอยากจะช่วยที่บ้านแล้วก็ถ้าเรารู้กลไกของกฎหมายเนี่ยอะไรต่อมีอะไรมันจะดีขึ้นด้วยความที่ที่บ้านทำธุรกิจใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
สาวสวยของเราค่ะสวยที่สุดในคณะเลยค่ะอาให้เลย
อืม
ยังไงยังไงเซ
อ่ะสำหรับที่เลือกเรียนวิชานิติศาสตร์นะคะเพราะรู้สึกว่ากฎหมายเนี่ย เป็นเหมือนอาวุธค่ะที่สามารถไว้ป้องกันตัวเองได้แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นได้แล้วก็ที่สำคัญนะคะกฎหมายในชีวิตประจำวันเราเนี่ยสำคัญมากไม่ว่าจะเป็น ในการใช้โซเชียลหรือว่าการซื้อขายกันซื้อข้าวเนี่ยก็ถือว่าเป็นกฎหมายแล้วนะคะ
อืม
อืม
ซื้อข้าวก็เป็นกฎหมายนะจ๊ะ
ซื้อเป็นกฎหมายแล้ว
เป็นกฎหมายนะครับระวังนะครับน้อง
อืม
เล่นเกมเป็นกฎหมายได้ไหม
เป็นได้สิคะ
ๆได้ครับ
ฉันภูมิใจ ฉันภูมิใจในตัวนักศึกษาของฉัน
<laughs> สวยไม่พอมีความรู้
อ่ะ
หล่อครับหล่อหล่อ
เอออวยกันเก่งเขาจะมองอย่างนี้อวยกันเก่งขนาดนี้เอ๊ะอาจารย์สอนมาอย่างให้อวยกันหรือเปล่าอย่างนี้
ที่พูดมาความจริงทั้งหมด
ไม่ครับ
โอเค
ด้วยความสัตย์จริง
สัตว์จริงครับ
บรรยากาศในการเรียนการสอนบ้างอะบรรยากาศในการเรียนการสอนบ้างล่ะ มันดูตึงไปไหมเพราะว่าพอพูดถึงกฎหมายอะ
มันดูตึงๆใช่ค่ะ
มันต้องท่องใช่ไหม
ใช่ครับใช่
รู้ตัวก่อนไหมว่าก่อนที่จะมาเรียนกฎหมายเนี่ยต้องเจอกับอะไรบ้าง
รู้ครับรู้ครับ
รู้ค่ะเพราะว่าเราต้อง
อ่ะให้พี่เทิดบอกก่อนใช่ไหม
ใช่
ครับ
อ่ะพี่เทิดรู้อะไรมาบ้าง
รู้ว่า การเรียนกฎหมายนี้ต้องจำแล้วก็ต้องใช้การตัดสินใจในการเลือกใช้แล้วก็นำมาปรับกับ
อืม
ข้อกฎ มาปรับข้อพิพาทของลูกความ
เรารู้ข้อเท็จจริงมาแล้วอย่างหนึ่งคือสถานการณ์หรือข้อพิพาทใช่ไหม
รู้ครับ ครับ
แล้วเราก็ต้องเอากฎหมายเอามาปรับให้ได้
มาปรับใช้เข้าครับ
ว่ามันผิดหรือไม่ผิดอย่างนี้
ครับ
ซึ่งมันมีเสียงมาเนิ่นนานมากอยู่แล้วว่าการเรียนกฎหมายเนี่ยเป็นตำนานเลยคือท่องเยอะมากอ่านหนังสือเยอะมากจำเยอะมากไม่กลัวเหรอ
ท่องจ
ไม่กลัวครับเพราะว่า ผมความจำดีครับผมหล่อครับ
ไอ้ห่า
ำรออย่างเดียว
รออย่างเดียวไม่ได้สิไม่ได้สิไม่ได้สิคือตอนที่เราเป็นนักเรียนอะ
ไม่ได้เหรอไม่ได้
ชอบวิชาอะไรชอบวิชาอะไร
ตอนที่เป็นนักเรียนผมเล่นดนตรีมาก่อนครับ
เล่นดนตรีมาก่อนด้วย
ครับ
อันนี้เดินตามพี่ตูนบอดี้สแลมหรือเปล่า เพราะพี่ตูนก็จบนิติศาสตร์จุฬาใช่ไหม พี่โอมค็อกเทลก็จบนิติศาสตร์อย่างนี้เออฮะมันไม่เป็นอุปสรรคกับการเรียนใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าถ้า skill หรือว่าการท่องจำของเราเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรล่ะ
ไม่เป็นครับ
เรายังไม่ได้ลุ่มลึก ไม่เป็นปัญหาใช่ไหม
ไม่เป็นครับเพราะว่าการขึ้นเวทีแต่ละครั้งก็ต้องจำเนื้อเพลงเหมือนกัน
อื
อ
แล้วก็ไม่
ม
ืม
ใช่แค่เพลงสองเพลงครับเป็นเกือบร้อยครับ
โอเค
อืมเลิศ
มาคนสวยของเราว่าไงยังไงคะ
การเรียนใช่ไหมคะคือหลายๆคนจะชอบเข้าใจผิดว่านิติศาสตร์เนี่ยเราต้องแบบว่า เข้มเรียนเข้มเรียนหนักต้องจำอันนู้นนี่เอ่ยแต่ส่วนตัวพี่เนี่ยคือเรียนไปทำกิจกรรมไปเป็น
อืม อ่ะ
อ่า
สโมสรไปในตัวเลิศว่า
ใช่ อยู่สโมสรกิจการนักศึกษาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นสโมของคณะมนุษยศาสตร์กิจกรรมอ่ะก็คือเลิศนะดูมาดูได้เลยที่คณะแต่ว่านอกจากสาขาเราอ่ะคณะเราก็เลิศ
อืม อืม
กิจกรรมอันดับหนึ่ง
แสดงว่า
ปังปังปุริเย่
เออ
เออเออ
ปังปุริเย่
เออ
แสดงว่าการเรียนนิติศาสตร์เนี่ยที่เขาว่าเคี่ยวที่เขาว่าเข้มเนี่ยมันก็เคี่ยวก็เข้มแหละ
เกี่ยว ก็
แต่ว่าก็สามารถแบ่งเวลาไปทำกิจกรรมอย่างอื่น
ใช่
ใช่
ได้
ใช่ค่ะ
ครับ
ถูกไหมคะโอเค อันนี้คือ example ให้ฟังเฉยๆนะว่าหนึ่ง mindset เปลี่ยนนะจ๊ะถ้าจะมาเรียนนิติศาสตร์เปลี่ยนยังไงคะ ไม่ต้องกลัวว่ามาตรามันจะเยอะแต่ถามว่าเยอะไหม
เยอะ
เยอะแต่ว่ามันแบ่งใช่ไหม
แบ่งครับ
ใช่ค่ะ
เออมันแบ่งมันแบ่งมันแบ่งภาคเรียนนะคะแล้วก็สามารถทำกิจกรรมควบคู่กันไปได้ด้วย
แบ่งครับ
เอาละเมื่อกี้พูดถึงว่าทำไมถึงมาเรียนนิติศาสตร์ทำไมถึงมาเรียนนิติศาสตร์
ครับ
แล้วเป้าหมายปลายทางในอนาคตของทั้งสองคนนะ
อืม
อยากจะไปประกอบอาชีพอะไรไหมฝันในอนาคตอย่างเงี้ยอ่ะสาวสวยก่อนนะ
ครับเราสวยก่อน
ส่วนตัวหนูนะคะคือชอบชอบงานในภาครัฐมากกว่าค่ะก็เลยอยากเป็น พนักงานอัยการค่ะเพราะว่าได้เป็นทนายด้วยทนายเป็นหนึ่งทนายแผ่นดินตอบแทนแผ่นดิน
โอ้ เออ
เออ
เป็นพนักงานอัยกา
เออ
รอ่าฮะอ่าฮะยังไงแล้วทำไมถึงคิดว่าเฮ้ยเราอยากจะเป็นพนักงานอัยการอะไปเจอ
ใช่
process อะไรมาหรือไปเจออะไรเรื่องราวอะไรมาที่ทำให้เราประทับใจหรือเปล่า
รู้สึกว่าหนูรู้สึกว่าแบบชาวบ้านทั่วไปเงี้ยใช่ไหมคะถ้าเป็นสมัยก่อนเขาก็จะแบบว่าไม่ค่อยสนใจเรื่องกฎหมายกัน
อ่า
แล้วพอมีอะไรเงี้ยเขาก็จะไปหาแค่ตำรวจตำรวจแล้วหนูรู้สึกว่าเรื่องมันผ่านตำรวจมาก็จริงแต่เรายังมีส่วนช่วยเขาได้โดยการ
อืม
ทำคดีให้เขาหรือปรึกษาทนายความให้เขาโดยที่เขาไม่ต้องจ่ายเงินเราเพราะรัฐจ่ายเงินให้เราแล้วคือเราได้ช่วยเหลือประชาชนแน่นอน100%อย่างแรก
อือหือ สวย
นางงามต้องเข้ามงต้อง
ตอบนางงาม
มงต้อง
ลง
มาก
ลงมงต้องลง
มงต้องลง
ตอบนางงามมาก
พี่เทิดบ้างพี่เทิดบ้างปลายทางอยากไปประกอบอาชีพอะไรเพราะว่าจะดูลุยๆนิดนึง
ครับ ผมอยากเป็น คนคอยให้คำปรึกษาด้านกฎหมายครับ
เหมือน
เหมือน
ทนายอาสาอย่างนี้ใช่ไหม
ทนายใช่ครับ ใช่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 
ก็คือเป็นทนายอาสาให้คำปรึกษา
ใช่ครับ
อย่างนี้แล้วรู้ไหมว่าไปทางไปเป็นทนายไปยังไง
อาจารย์ช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับว่ามันไปยังไง
นั่นอย่าเสียงเบาลงมาเชียวเออแล้วรู้ไหมว่าจะไปเป็นอัยการอ่ะพอเรียนจบนิติศาสตร์เราต้องไปยังไง
หนึ่ง ให้อาจารย์ช่วยบอกดีกว่านะคะเดี๋ยวกลัวมันไม่ละเอียดครบถ้วน
น่า
เออฉันก็อยากให้พวกเธอนี่แหละให้ฉันบอกเพราะว่าอะไรแย่งคุยเก่งม
อืม
เอาละพี่เทิดอยากไปเป็นทนายความพี่ไอซ์อยากไปเป็นอัยการแล้วสองทางนี้ไปได้อย่างไรบ้างอ่ะครูจะบอกให้ฟังคร่าวๆเมื่อเราเรียนนิติศาสตร์จบนะคะใน4ปีนะแล้วเด็กๆนะคะจะต้องไปสอบถ้าเป็นทนายความก็ต้องไปสอบใบประกอบอนุญาตว่าความนะ
ครับ ครับ
ก็ต้องไปสอบที่สภาทนายความ
ครับ
เพราะว่าสาขาวิชานิติศาสตร์ของเราเป็นวิชาชีพเราต้องมีองค์กรวิชาชีพรับรองเนาะพอจบนิติศาสตร์เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ไปสอบใบอนุญาตว่าความต่อแต่ไม่ต้องกลัวนะคะว่าในหลักสูตรเราจะไม่มีวิชาใดเพื่อไปสนับสนุนเรามีครบถ้วนพร้อมที่จะให้ไปสอบใบอนุญาตว่าความแน่นอนและในการเป็นอัยการ
อ
อ่า
ื ม
ในการเป็นอัยการถ้าน้องๆคนไหนนะคะติดตามมาตลอดเนาะว่านิติศาสตร์เนี่ยปลายทางถ้าไปเป็นผู้พิพากษาและอัยการแล้วเนี่ยแน่นอนค่ะเป็นสนามแห่งความภาคภูมิใจของชาวนิติศาสตร์เราเรียกว่าการสอบต่อในสอบเรียนต่อใน
ใน
ครับ
ระดับเนติบัณฑิต
นี่
บัณฑิต
ศึกษา เมื่อเราสอบเนได้เราจึงไปสอบแยกเป็นสนามของพนักงานอัยการหรือผู้พิพากษาเห็นไหมคะ
อืม ผู้พิ พากษา
ครับ
มันก็จะมีเส้นทางไปเรื่อยๆและนอกจากที่พี่สองคนเขาบอกแล้วนะเด็กๆยังสามารถประกอบอาชีพอะไรได้อีกตำรวจนะได้นะคะตำรวจก็ได้
ได้ ได้ฮะ
เป็นครูสวยๆแบบครูก็ได้
อวยตัวเองแล้วฮะ
นักการทูตก็ได้
นักการทูตก็ได้ถามว่าทำไมเป็นครูได้จบนิติศาสตร์แล้วนะคะยังสามารถไปสอบใบประกอบวิชาชีพครูได้ด้วยนะ
ในการพูดครับ ครับ
แล้วก็ยังสามารถไปเป็นนิติกรในหน่วยงานของภาครัฐใช่ไหม
หน่วยงาน ใช่ฮะใช่
ได้ค่ะ
ยังสามารถไปได้อีกเอกชนไปได้ไหม
ไปได้ค่ะไปได้ค่ะเอกชน
ไปได้ครับ
ไปไหนดีไปทำอะไรต่อได้ดีให้เอกชน
เนี่ย
อืม
เปิดโรงเรียนสอน
เปิดโรงเรียนสอน
กฎหมายก็ได้นะคะ
กฎหมายครับ
บราโวมากการ
อืม
สุดยอด
ติว ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ไหม
ใช
ติว
ไปเป็นเรื่องของการติวนะคะไปเป็นเรื่องของการติวแล้วก็ยังสามารถเป็นผู้ประกอบการได้ด้วยนะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะอยู่หน้ากล้องเป็นยูทูบเบอร์เพราะอะไร
่ เพราะทุกอย่างใช้กฎหมายหมดเลย
กฎหมายหมดทุกอย่างครับ
เราจำเป็นที่จะต้องรู้กฎหมายนะคะเราจำเป็นที่ต้องรู้กฎหมายอย่างเช่นพี่ไอซ์บอกว่ากฎหมายเนี่ยเป็นทางอาวุธเนาะเราเป็นใช้เป็นทางอาวุธและใช้เป็นเกราะป้องกันตัวเราเองได้ด้วยเดี๋ยวเรามาติดตามกันช่วงหน้ายังคุยกันไม่หมดเลยเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาฟังกันต่อค่ะว่าการเรียนนิติศาสตร์เนี่ยนะมีรายวิชาสำคัญสำคัญอะไรบ้างนะและบรรยากาศในการเรียนวิชาปฏิบัติ
และ
ครับ โอ้
ปฏิบัติ
เดี๋ยวเราอุบไว้ก่อน
วิชาปฏิบัติ
อ่า
เดี๋ยวเราอุบไว้ก่อนแล้วเรามาเจอกันในช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันจ้าในช่วง KPIU Showcase ช่วงหน้าจ้าเดี๋ยวเรามาเจอกัน
อยากเป็นครู
เรียนคณะครุศาสตร์
อยากเป็นทนายนักภาษา
หรือว่าจะเป็นนักพัฒนาชุมชน นักภูมิศาสตร์ เรียนคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
อยากเป็นนักขายนักธุรกิจโบรกเกอร์
หรือจะเป็นนักข่าวไกด์บาร์เทนเดอร์ เรียนคณะวิทยาการจัดการ
อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์นักวิจัย
อยากเป็นนักโภชนาการโปรแกรมเมอร์ เรียนคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ขนส่งโลจิสติก กราฟิกดีไซเนอร์
หรือจะเป็นคอมพิวเตอร์ไฟฟ้าและพลังงานทดแทน
เรียน
คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม
มีใจรักบริการ
อยากเป็นพยาบาล เรียนคณะพยาบาลศาสตร์
เลือกคณะที่ใช่สาขาที่ชอบ
เพื่อตอบโจทย์ให้กับอนาคตของเรา
เลือกมหาวิทยาลัยราชภัฏ KAMPHAENG PHET
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 แล้วนะคะ KPIU Showcase แต่ก่อนที่เราจะไปชม Showcase เราติดกันไว้ในช่วงที่แล้วว่า
ครับ
เอ้ย เรามีวิชาปฏิบัติด้วย
ใช่ฮะ
ในการเรียนนิติศาสตร์มีวิชาปฏิบัติด้วย แล้วเราก็จะได้ชมบรรยากาศในห้องปฏิบัติการจากเคสที่เรากำลังจะโชว์แต่ก่อนที่จะไปถึงเคส เราจะใช้ห้องปฏิบัติการก็ต่อเมื่อเราเรียนในรายวิชาอะไร
วิชาว่าความศาลจำลองค่ะ
ถูกต้องครับ
วิชาว่าความศาลจำลอง มันเป็นยังไงบ้างคะในรายวิชานี้ นอกจากเรียนทฤษฎีที่ท่องประมวลแล้ว เราเรียนได้ปฏิบัติจริงด้วยใช่ไหม
ใช่ฮะ
ใช่ค่ะ
มันทำให้เราเรียนรู้เรื่องอะไรอภิเทิดก่อน
ทำให้เราได้รู้ถึงการ มันเป็นระบบของการว่าความครับว่า ทนายอัยการต้องทำอย่างไรบ้างครับ
อือหือ
พี่ไอซ์ครับ
สำหรับหนูนะคะ รู้สึกว่าการเป็นทนายอัยการไม่ใช่แค่ท่องจำนะคะ เราต้องใช้ทักษะหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเจรจา การแบบว่า เราก็จะแอบมีความนักบัญชีนิด ๆ คือต้องละเอียด
ละเอียดมาก
ถ้าเขียนสำนวนแบบว่าไม่ถูกตีกลับนะคะลูกความไม่ลูกความแพ้เลยแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้น
ไปต่อไม่ได้
ไปต่อไม่ได้
ก็คือมันจะได้ใช้หลาย ๆ ทักษะรวมกัน
ที่พี่ทั้งสองคนพูดมันคือวิชาว่าความที่เราเห็นกันในละครอะใช่ไหมใส่ชุดครุยสีดำชุดเหมือนมนุษย์ค้างคาวเดินปลิวไปปลิวมาอย่างนั้น
ใช่
แต่จริงๆแล้วเราเรียกกันว่าชุดคุยใช่ไหมมันคือชุดคุย มีทั้งคุยทนายความ คุยอัยการ แล้วก็คุยของผู้พิพากษา ทีนี้เนี่ยในห้องปฏิบัติการของเราอะนะคะ เด็กๆ เราก็จะแบ่งให้เห็นชัดเลยว่าผู้พิพากษานั่งตรงไหนโจทก์นั่งฝั่งไหน จำเลยนั่งฝั่งไหน วิธีการที่จะต้องยื่นเอกสาร วิธีการที่เขาเรียกว่าอะไรอะที่ทำความเคารพนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะต้องแบบไหน ทักษะหรือว่าเทคนิคต่างๆ ในการอ้อมหลังลูกความ หรือ น้ำเสียงแบบเนี้ย
น้ำเสียง
อาจจะได้ความจริงก็ได้โอ้
อ่า
ประมาณนี้พวกนี้เราสอนหมดเลยแล้ว
ครับ
ใช่ค่ะ
มีอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญนะที่สำคัญเลยนะนิติศาสตร์อะเปิดสอนหลายมหาวิทยาลัยมาก แต่ความเหมือนทั้งประเทศมีใครอยากจะเล่าไหมว่าเหมือนกันยังไงเรียนที่ไหนก็ได้
ความจริงเรียนนิติศาสตร์ใช่ไหมคะใครใครที่อยากไปเป็นทนายความเนี้ยก็คือเราเรียนเราก็รู้ว่าต้องจบมาแล้วต้องไปสอบตั๋วคือมันก็เหมือนกันปลายทางเราเหมือนกันคือเราต้องเรียนนิติศาสตร์ที่ไหนก็เหมือนกันอยากเป็นพนักงาน อัยการอย่างพี่เนี้ยก็คือเรียนจบทนายไปเรียนเนแล้วก็ไปสอบอัยการคือมันก็เหมือนกันปลายทางเราเหมือนกันหมดเลยแต่ความว้าวของนิติศาสตร์ของเรานะคะคือในความรู้สึกพี่ก็คือเป็นอาจารย์ค่ะอาจารย์ของเราเนี่ยจบมาจากหลากหลายที่มาก แล้วก็มีบุคลิกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร character ที่แตกต่างกันส่วนพี่เนี่ย จะชอบอาจารย์ลูกตาล
เฮ้ย
ก็อวย
เฮ้ย อวยด้วยอ่ะ
พูดไปก็ไม่ได้อวยก็คือ character อย่างเงี้ยเห็นปะคือเรียน
พูดไปก็ขำ
อืมมีแต่คนคิดว่าเรียนนิติมันต้องเรียนเยอะตัวหนังสือเยอะน่ะเรียนกับอาจารย์
เออใช่
ใช่ฮะ
ลูกตาลง่วงที่ไหนอะแกดูดี energy เยอะขนาดเนี้ย
ไม่คือเสียงดังไง <laughs> เออเออ
<laughs> แล้วก็แบบว่า พี่อะเวลาใกล้ๆสอบใช่ไหมแบบ มันต้องทวนหนังสืออะก่อนจะสอบอะเพราะว่าพี่ก็ทำกิจกรรมเยอะมันต้องมีเวลาทวนอยู่แล้วพอทวนหนังสือแล้วไม่เข้าใจอะก็คือแอบนิสัยเสีย
อืม ทำยังไงจ๊ะ
ทักไปหาอาจารย์ตอนดึกๆแก
เนี่ยหน้าตี
เนี่ยนาตีมากอ่ะ
แล้วประเด็นเขาก็ตอบไม่วีนสักนิดคือแบบว่าเลิศ
เลิศมาก
ไม่นะเอาจริงๆอ่ะก็มีคำพูดที่วีนนะแต่ก็คือนักศึกษาเราก็หน้าเป็นหน้าตายไงก็คือหนูจะต้องสอบแล้วถ้าอาจารย์ไม่ตอบจะทำยังไง
แม่หนูบอกไม่วีนก็ไม่วีนดี
โอเคโอเคโอเคเออ
โอเค
อืม
อ่ะก็แสดงว่าอย่างที่พี่ไอบอกอะเนาะว่าเรียนนิติศาสตร์ที่ไหนก็เหมือนกันเพราะว่าเราใช้หลักกฎหมายเหมือนกันเลย
ครับ เหมือนกัน
ใช่
เออเทคนิคต่างๆขึ้นอยู่กับผู้สอนที่จะถ่ายทอดอะนะคะแต่ข้อดีก็คือใกล้บ้านถูกไหมพี่เทิด
ใช่ครับใกล้บ้านครับ
เออใกล้บ้านประหยัดค่าใช้จ่าย
ใช่ครับ
เออแล้วที่สำคัญยังไงอีก
แล้วก็ สำหรับตัวผมนะครับมันใกล้บ้านแล้วก็ดูแลแม่ง่ายด้วยครับ
อื
อื
เด็กดีอ่ะมันเด็กดี
ม
ม
อ่ะ
คือไอ้คำว่าเด็กดีเนี่ยต้องให้คนอื่นพูดไม่ใช่แกพูด
อะไรครับ
อ่า
เอาจริงๆคือคนอื่นต้องพูดอุ้ยพี่เทิดคนดีจังเลยอย่างเงี้ย เอออ่ะก็สรุปให้ฟังง่ายๆว่านิติศาสตร์นะคะเรียนที่ไหนก็ได้เอาจริงๆอะนะเรียน
ครับ
ใช่ค่ะ
ที่ไหนก็ได้เรียนด้วยตัวเองก็ได้แต่ถ้ามาเรียนที่นี่นะเราจะได้ความอบอุ่นแน่นอนทักฉันมาเถอะถ้าฉันไม่ง่วงฉันไม่มายังไม่หลับ
ไม่หลับ
อาจารย์ก็ตอบ
ตอบแถมไม่วีน
ได้ความอบอุ่น ได้ความอบอุ่นแน่นอนครับเพราะอยู่ในนรกเอ้ยไม่ใช่
อบอุ่น เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่ เพราะว่
หยอกหยอกหยอกหย
อุ้ยสังคัด
า
อก
ค่ะสังคัดค่ะเมื่อกี้ไม่เหมาะ
หยอกหยอก
ไม่ทันแล้วว่า
ไม่ทันแล้วอ่ะ
แต่ทำไมรู้ป่ะถ้าแกลงนรกแกไม่เหงาอีเธอ <laughs> เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
เพื่อนเยอะเพื่อน
เออเออเออเจอฉันแล้วหนึ่ง
เอ้ย
ฉันแล้วก็สอบไปเลย
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวมันจะกินเวลาไปเยอะนะคะ เพราะว่าวันนี้เรากำลังจะ present หลักสูตรนิติศาสตร์เนาะแต่เห็นบรรยากาศแล้วใช่ไหมคะ ครูเองแล้วก็พี่ๆนะ เรามีความเป็นกันเองมาก
ใช่ครับ
แล้วก็เราทำกิจกรรมร่วมกันช่วยกันคิด
ใช่ค่ะ
แม้กระทั่งสคริปต์ก่อนที่จะเปิดรายการเมื่อสักครู่นี้ไอช่วยคิดหน่อยสิเธอช่วยคิดหน่อยสิอย่างนี้นะคะเอ้ยยังไม่หมดนะ
ครับ
เรายังไม่หมดเท่านี้ อาจารย์อยากถามอย่างนี้ว่า ก่อนที่เราจะออกไปฝึกงานเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ช่วงหน้า
ครับ
ก่อนที่เราจะไปฝึกงานอะ เราต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง แล้วก็เราได้ไปฝึกงานในสถานที่อย่างไรบ้าง
อืม
แต่ก่อนที่จะไปพบกับคำตอบนะคะ เราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศห้องศาลจำลอง แล้วก็บรรยากาศโดยรวมว่าอาชีพที่พี่ๆเขาพูดกันมาเป็นอย่างไร
ครับ
ในเคสของนิติศาสตร์จ้าไปชมกันเลย ช่วงสุดท้าย KPIU โปรโมทพากันจนมาถึง 10 นาทีสุดท้ายแล้ว
ครับ
เรายังเมาส์กันไม่หมดเลยอยากจะขอ
เยอะครับ
มันเยอะ
ซื้อเวลาเขาเพิ่ม
ซื้อ airtime ได้ไหมครับเดี๋ยว
ซื้อได้ไหมคะพี่
ติดต่อที่อาจารย์ลูกตาลเลยฮะ
ปรากฏว่าอะไรไม่ฉันไม่มีตังค์
ได้ไหมฮะ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราสามารถพูดอะไรที่มันยืดเยื้อทักษะของเด็กนิติศาสตร์อย่างหนึ่ง
ครับ
ขยายความจนย่อความได้ และย่อความเราก็ต้อง
ความแค่ ขยายความ
ขยายความได้นะคะ
ขยาย
เพราะฉะนั้นสาระสำคัญอยู่ที่ 10 นาทีนี้ด้วยตั้งใจฟังนะ ทำอะไรได้บ้างเมื่อจบนิติศาสตร์ไป วิธีการเรียนของนิติศาสตร์เป็นอย่างไร และโปรโมชั่นนะอยู่กับครูก่อนนะจ๊ะเด็กๆ เอาไปกันต่อไปกันต่อเมื่อกี้เราทิ้งกันไว้ว่า เมื่อกี้เราดูเคสแล้ว เห็นบรรยากาศห้องศาลจำลองแล้วเห็นบรรยากาศเหมือนในศาลเลย
ครับ
แล้วเวลาเราไปฝึกงาน ถ้าเราไปฝึกงานเนาะเราจะได้ไปฝึกงานในที่ที่จริงแบบนั้นหรือเปล่าแล้วมันจะมี2วิชาคือวิชาเตรียมฝึกประสบการณ์กับวิชาฝึกประสบการณ์เนาะ
ฝึกประสบการณ์
ครับ
ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอภิเธอพูดถึงเรื่องของเตรียมก่อนเตรียม
อืม
ครับ
ตัวออกไปฝึกก่อนต้องยังไงบ้าง
อืม
เตรียมฝึกนะครับก็จะมีอาจารย์สลัน
อ่า
ก็ครับ เป็น
สุดหล่อของเรา
เป็นคนติวให้ครับว่าเราต้อง ทำอย่างไรบ้างแล้วก็ให้เราค้นหาตัวเองครับว่าเราชอบอะไร
อืม
ว่าเรามีนิสัยอย่างไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึอือฮึ
แล้วก็เขาก็จะ แนะแนวว่าควรจะไปทำที่ไหนได้บ้างอะไรเงี้ยครับ
เพราะบางทีเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ตัวเอง
ใช่ค่ะเราไม่รู้ตัวเอง
ว่าเราจะไปฝึกงานยังไง
ใช่ครับ
แล้วก็อาจารย์ไม่บังคับนะคะในโปรแกรมวิชาเราเนาะเราไม่บังคับว่าเฮ้ยใน A ใน B เธอต้องไปฝึกที่สถานีตำรวจนะ
ใช
ครับ
เราไม่บังคั่บเพราะว่าเรามีวิธีการของอย่างที่พี่เทิดบอกกันเนาะว่า
ครับ
อาจารย์จะค่อยๆดูว่าแต่ละคนเนี่ยมีนิสัยอย่างไร
อย่างไร
ชอบอะไรอยากทำอะไรแล้วหาสถานที่ฝึกงานเสิร์ฟให้แล้วไปตัดสินใจเองเพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะไม่บังคับไม่ต้องกดดันด้วย
ใช่ฮะ ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้เราฝึกงานล่ะเราฝึกในสถานที่จริงไหมคะพี่ไอ
เราได้ไปฝึกในสถานที่จริงนะคะแล้วก็ได้ทำงานจริงๆเลย
อืม
แล้วพี่บางคนนะคะแบบว่าไม่ได้อวยนะคือของเราดีจริง
ยังไง
ของเราดี
คือไปฝึกเสร็จปุ๊บรับต่อเลย
ยังไง เขาหลับเลยจ้
โอ้โหรับเลยจ้
รับเลยไม่ต้องหางาน
า
า
เลยเอ
เอ อมันดีตรงนี้
อ
ดี
เพราะปฏิบัติงานจริงใช่ไหมคะตอนเรียนไปทักษะจริงทีนี้พอออกไปแล้วมีปัญหาโทรกลับมา
อืม ใช่ค่ะ
โทรกลับมาได้
หาฉันจริงๆจ้า
เล่นจริงเจ็บจริง
เล่นจริง
จริงเจ็บจริงโทรกลับมาหาฉันจริงอาจารย์ทุกคนแก้ปัญหาให้จริง
อืม
มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
อ่า
คะเอาละที่เราพูดกันมานะตั้งแต่ต้นเทปเลยนะจนมาถึงตอนนี้เนี่ยนะแสดงว่าเรากำลังจะบอกน้องๆทุกคนนะคะว่าหนึ่งไม่ต้องกังวลเลยว่าการเรียนนิติศาสตร์เนี่ยมันจะยากแล้วมันก็เป็นวิชาชีพเนาะ
ครับ ครับ
มันใช้เป็นเกราะป้องกันตัวเราก่อนป้องกันครอบครัวเราก่อนแล้วก็เป็นอาวุธของเราเมื่อยามจำเป็นด้วยแน่นอนค่ะว่าเราจำเป็นต้องรู้กฎหมายแล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะมี perform มีบุคลิกที่ดีอย่างนี้
อย่างนี้
นะและนอกจากนั้นนะคะนิติศาสตร์สอนให้คนจัดระเบียบตัวเองได้ดีจัดวิธีคิดได้ดีเพราะฉะนั้นมันจะ
ใช่ครับ
balance ได้ระหว่างเรียนกับกิจกรรมสำหรับเด็กที่ชอบทำกิจกรรมไม่ต้องกังวลเลย ดูเป็นตัวอย่างเป็นสโมสรนักศึกษาด้วยแล้วก็ทำกิจกรรมไปด้วยแล้วก็ยังสามารถทำงานได้ที่ไหนได้อีกอะหน่วยงานรัฐใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
ครับ
พนักงานอัยการ
ท่าน
ผู้พิพากษา
มีภาษา
ตำรวจนิติกรสอบปลัดอำเภอสอบไปทางสายงานปกครองเป็นผู้ประกอบการของตัวเองก็ได้ทำงานทางด้านเอกชนก็ได้เอกชนทำอะไรบ้างอะธนาคาร
ตำรวจ
ธนาคาร
นี่สินเชื่ออย่างนี้นะคะแล้วก็รวมไปถึงการเปิดสถาบันติวก็ได้
ได้ ครับ
คือมันทำอะไรได้หลากหลายแล้วก็กว้างขวางมากเลยในการเรียนนิติศาสตร์เนาะที่สำคัญนะคะประสบการณ์ที่จะได้สัมผัสที่โปรแกรมวิชาเรามอบให้กับทุกคนก็คือ1ได้ฝึกงานในสถานที่จริง มีผู้สอนนอกจากอาจารย์แล้วยังมีอะไรอีก
ยังมีผู้สอนที่ทำงานในศาลจริงๆนะคะยกตัวอย่างอาจารย์สุนทรนะคะเคยเป็นหัวหน้าผู้พิพากษามาก่อน
เราก็จะมีผู้มีประสบการณ์ตรงมาสอนอย่างนี้ก็จะได้เทคนิคต่างๆมากขึ้นเจ้าพนักงานตำรวจมาสอน อย่างนี้ก็จะได้ประสบการณ์ตรงมากขึ้นนะคะช่วง KPRU Promote เราจะไม่พูดไม่ได้เลยว่าเรามีโปรโมชั่นอะไรดีๆที่อยากจะให้น้องๆเข้ามาบ้างทุนกยศ น้องๆสามารถกู้ได้ไหมถ้าเรียนโปรแกรมวิชานิติศาสตร์
น้องๆสามารถยื่นกู้ได้เลยค่ะถ้าน้องคนไหนกู้มาตั้งแต่ม.6 แล้วก็ยื่นกู้ต่อตั้งแต่ปี 1ต่อมาได้เลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะมหาวิทยาลัยของเรานะคะมีทุนต่างๆอีกมากมายถ้าน้องๆติดตามมหาวิทยาลัยของเราก็คือทุนแจกไม่อั้นตลอดทั้งปีค่ะ
อย่างนั้นนะคะในลักษณะนี้ยังไงพวกเราก็ต้องขอฝากโปรแกรมวิชานิติศาสตร์นะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งด้วยนะคะโปรแกรมวิชานิติศาสตร์เรามีเพจนะ
มีเพจนะคะ
แล้วเราก็มีแอดมินที่นั่งสวยๆหล่อๆกันอยู่ตรงนี้ <laughs> ฝากหน่อยฝากเพจหน่อยน้องๆจะได้ติดตามสะกดช้าๆสั้นๆเป็นภาษาไทยเราเขียนว่าอะไร
ก็ยังไงพี่ก็ขอฝากเพจนิติศาสตร์ของเราไว้ด้วยนะคะชื่อเพจว่านิติศาสตร์มหาวิทยาลัยโปรแกรม
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
รวนไปนิดนึงเอาใหม่เอาใหม่
ขอฝากไว้ด้วยนะคะสาขานิติศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏ KAMPHAENG PHET ค่ะ
ไปกดติดตามนะเราก็จะมี สาระบางอย่างน่ารู้เล็กๆน้อยๆกรุบๆนะคะแชร์ให้น้องๆได้เข้าไปดูกันนะก็อย่าลืมนะคะหาค้นหาเพจหน้าเพจก็จะเป็นรูปตาชูเป็นรูปตาชูนะจ๊ะปุ๊บอย่าลืมเข้าไปนะคะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณนักศึกษาทั้งสองคนมากเลยนะคะที่มาร่วมทอล์กกับครูนะแล้วก็เชิญชวนน้องๆนะคะเข้ามาเรียนในโปรแกรมวิชาของเรานะคะก็ฝากอีกครั้งหนึ่งนะคะเพจโปรแกรมวิชานิติศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏ KAMPHAENG PHET แล้วก็ฝากติดตามเพจมหาวิทยาลัยราชภัฏ KAMPHAENG PHET ด้วยนะคะมีข้อสงสัยประการใดๆสามารถทักมาถามได้เลยทั้งเพจของนิติศาสตร์เองแล้วก็เพจของมหาวิทยาลัยนะคะมีข้อสงสัยประการใดทิ้งข้อความไว้เลยถ้าแอดมินไปเจอแล้วก็เฮ้ยติดต่อไม่ได้เลยเราจะพยายามติดต่อกลับไปเพื่อให้ทุกคนได้ข้อมูลนะยังไงสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะแล้วเราก็ขอลากันไปก่อนนะสวัสดีค่ะ
วิธีการสมัครเรียนออนไลน์ปีการศึกษา 2565 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ 05 570 6547 แล้วมาพบกันนะคะ